ตอนพ่อแม่ยังอยู่เนี่ยยังทำความเบียดเบียนให้เราได้เนี่ยเราก็คิดได้แบบนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดพ่อแม่ไม่อยู่แล้วนะ แล้วถ้าคิดแบบนี้นะ มันจะมาเสียใจในภายหลังเหตุผลเนี่ยมันให้คนทั้งโลกได้แหละแต่ความรู้สึกเนี่ยมันคือของจริงลูกที่บอกว่าพ่อแม่แค่ให้กำเนิดเลี้ยงดูเป็นแค่หน้าที่ไม่ใช่บุญคุณที่จะต้องมาระลึกถึงไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องไปตอบแทนน่ะเดี๋ยวรู้รอพ่อแม่ไม่อยู่ก่อนเดี๋ยวรู้มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับบาปกรรมอะไรด้วยมันเป็นเรื่องปัจจุบันขณะจิตเลยตอนที่พ่อแม่จากไปอ่ะไอ้ความคิดไม่ดีไม่ดีทั้งหลายแหล่กับพ่อแม่ เดี๋ยวรู้คิดแบบนี้คิดไปถึงเวลาเมื่อไหร่จะเข้าใจคำว่าบิดามารดาเป็นของหายากหาได้ยากยากยิ่งในโลกเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวรู้ไม่มีเหตุผลเรื่องนี้นอกเหตุเหนือผลเรื่องพ่อแม่ไม่ต้องมาอธิบายด้วยเหตุผลหรอก เดี๋ยวรู้